จะมาเล่นเกม Roblox กันอีกแล้วนะ เรานะเป็น map ที่ map เยอะมากเลยนะ map
ต้นน้ำขอดูตัวต้นน้ำหน่อย
Love Sick โอเค ก็เป็นตัวเดิมไงมันนี่
ขอดูหน่อยขอดูชื่อหน่อย
เดี๋ยวเราไปเล่น Love Sick โอเคกัน
C อะไรขอดูหน่อย
แกเป็นใคร แกเป็นใคร
ขอ
แกเป็นใคร
อะไรบ้างตัว
แก L
L L L เล็กหรือ L ใหญ่
L ตัวแรก L ตัวแรกเลย
L ตัวเล็ก L ตัวเล็กหรือ L ตัวใหญ่ L ตัวเล็กหรือ L ตัวใหญ่
ฮ่าฮ่าฮ่าโอเคนะจ๊ะทุกคน
L ตัวเล็ก
คอมพัง ทุกคน คอมพังย้ำอีกทีคอมพัง
L ตัวเล็กหรือ L ตัวใหญ่
มา
ไม่บอกเลยแกจะโหลดชื่อต้นน้ำ
มาจ้า มาจ้า
L แล้วก็อะไรต่อ
นี่ L แล้วก็ O
L
S E
S E S E แล้วก็อะไรต่อ
S E แล้วก็ อะไรอีกนะ แล้วก็ S I
S I ใช่ไหม S E
ใช่ C
I แล้วก็อะไรต่อ
C
C C
C เหรอ
C
อะไร ตัว C อยู่ ตัว C อะไรเนี่ย ตัว C บ้าบออะลบตัว C ออกไปตรงข้างหน้า
แล้วทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่ลบ C กะเราจำได้เป็นตัว L
ไม่ใช่หมายถึงฉันจะโหลดตัวต้นน้ำ
โหลดตัวฉันเหรอ
อ่าฮะ
ฉันมีชื่อว่าก่อน ฉันชื่อว่า CH3
เดี๋ยวที่ไหน
ฉันชื่อว่า CH3
C H
W
C H C H 3
W X
C
N
H 3แล้วก็อะไรต่อ
3แล้วก็ W
W เหรอ
X N
S
X
N แล้วก็อะไรต่อ
ไม่มีแล้ว
ส่ง
โอเค
นี่เจอแล้ว
มา แบบนี้นะเป็นแมปที่ ยอดนิยม 2024 มากเลย
เลยกดผิด
เฮ้ย เฮ้ย อายาโนะตลกอ่ะ
อ้าวทำไมยังไม่ได้เพิ่ม
แก อายาโนะคอยาวตลกมากเลยดูดิ
อะไรฉันไม่ได้ต้นน้ำอ๋อ โอ้ยทำไมฉันไม่ได้ต้นน้ำวะเนี่ย เดี๋ยวไม่ใช่ เฮ้ย
ฉันเป็นบาร์บี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
แกฉันเป็นบาร์บี้
4 S 3เอ้ยเดี๋ยว3 E
ฉันจะกระโดด
S แล้วก็ต่อไปอะไรวะ N 0เนี่ยฉันหลุดตัวต้นน้ำแล้วเนี่ย
โห
โอ้ย โอ้ยหาไม่ นี่
โอเคนะก็คือแบบนี้ยอดนิยมมากเลย แต่เสียงมันจะขุดๆหน่อยนะพอดีว่า เสียงไมค์อ่ะมันดังเกินไปทุกคน เสียงเรามันดังเกินไปมันก็เลยทำให้ ทุกคนหูแตก
ใช่หูยังไม่เห็นหูแตกเลย
เพราะว่าเราใส่หูฟังไงแล้วก็ยืดไมค์มาด้วย
เอ้า ทำไมไม่เห็นใต้ต้นน้ำเลยวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ตั้งชื่อ map Love Sick อะเอา Love Sick อะมีตัวอะไรบ้าง map Love Sick อะ จะได้เจอต้นน้ำที
แมป Love Sick เหรอ
มีพิมพ์อะไรบ้าง
มีตัว L
L เล็กหรือ L ใหญ่
L ใหญ่
L L หาขวา L ขวา L
L ใหญ่
L ใหญ่แล้วก็
แล้วก็ O
O O
แล้วก็นี่ไง Love Sick โอเคกดเข้าไปเลยแกได้สมัครสมาชิกอย่าง
อุ้ยเช็ดยังไม่ได้สมัครเลย
เช็ดเช็ดเช็ด
เอาอยู่ไหนอะ
ตรง
Love Sick อยู่ไหน
ก็ตรงนี้ไงแล้วก็ไป กลุ่มบน Roblox เดี๋ยวเขาจะสมัครให้ แล้วก็ Love Sick โอเคค้นหา Love Sick โอเค เดี๋ยวเขาจะดูเองนะ Love Sick โอเคนะ
Love
อ่ะตัว L
L L
L และก็
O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  เสร็จแล้วก็เป็นตัว S E
S S E ใช่ไหม
ใช
S
่
E
S E แล้วก็
เฮ้ยพี่ปาน
ฮะ
พี่ปาน
ฮะ
พี่ปานเนี่ย
อะไรนะ
ไอผมสีฟ้า
พี่อะไร
เฮ้ยมันปานนี่หว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาชิปเป่ง
อะไร
ชิปเป่งออกเผลอออก
L
L
O
O
แล้วก็
S E
ใช่ แล้วก็ S
S อีกตัวหนึ่ง S
S แล้วก็ I
I I
แล้วก็ C
C
เออไม่ใช่ O
เอาเอาเอา
O
O
ต่อไปก็จะเป็น ต่อไปก็คือ เป็น ต่อไปก็จะเป็น
แป๊บนึง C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  ตัว
C ตัว C
C ตัว C
แล้วก็ค้นหาไปเลย
ค้นหาค้นหา
เด็กๆครับ พ่อไปดูแล้วอันเนี้ยปิดเลยพ่อไม่ดูอ่ะปิดเลย
เอ้า
อ้าว
เอ้ามันเป็นอะไรวะนี่
อ๋อของมันนี่เหรออันเนี้ย
ใช่
มานี่ฉันจำผิด
เอ้า เอ้าทำไง เปิดเลยเปิดเลย
อ๋อมีไวไฟเปล่ามันเนี่ย
นี่เข้าแล้ว
เอาลุงเหลียงเข้าให้แล้ว
โอเคสำหรับวันนี้เพียงพอเท่านี้สำหรับวันนี้ก็ แก้ ใส่หูฟังก่อน สำหรับวันนี้ก็
บ๊ายบาย
โอเค โอเคนะทุกคนบ๊ายบาย
กินง่ำไปแล้ว โอ้ย
เออใส่หูฟังไปก่อน
แล้วทำไมไม่บอกเนี่ยเฮ้ย ใครกระโดดวะ
ไม่รู้ แบบ
แมป Love Sick อยู่ตรงไหน